พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง วางใจในผู้ประทานสัญญา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้รายการของเราได้นำข้อคิดหนุนใจที่มาจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อ1ถึงข้อ21นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้อ่านเนื้อหาจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าไปแล้วนะครับผมก็จะได้นำบทความที่มาจากหนังสือพลังประจำวันซึ่งมีการแปลและเรียบเรียงเผยแพร่จากองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ในประเทศไทยนะครับมาเป็นบทความอ้างอิงที่อธิบายความหมายและเนื้อหาจากพระวจนธรรมของพระเจ้าในตอนที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็ได้มีการผลิตและก็เผยแพร่ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับซึ่งมีการเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook และทางสถานีวิทยุชุมชนเป็นประจำทุกๆวันนะครับเมื่อคุณผู้ฟังฟังแล้วสามารถกดไลค์กดแชร์หรือจะ Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในการเผยแพร่รายการใหม่ๆทุกๆครั้งเป็นประจำนะครับคุณผู้ฟังครับ และหวังว่าพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราได้นำมาแบ่งปันเผยแพร่ให้กับคุณผู้ฟังเป็นประจำนั้นจะช่วยทำให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและเอาจริงเอาจังในการศึกษาพระคำของพระเจ้าจะมีมุมมองในพระคำของพระองค์นั้นที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นเกราะและเป็นเหมือนศาสตราวุธเพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายต่างๆของมารซาตานที่มันจะเข้ามาทำลายชีวิตของเราที่มันจะเข้ามาทำให้ชีวิตของเราวุ่นวายโกลาหลอลหม่านจากปัญหาที่ต้องพบต้องเจอกันในแต่ละวันนะครับคุณผู้ฟังครับ และนอกจากนี้นะครับในตอนท้ายๆของรายการผมก็จะได้คัดสรรคัดเลือกบทเพลงเพราะๆที่มีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพระคำของพระเจ้าที่ได้ศึกษาร่วมกันผ่านไปนั้นนำมาเปิดให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันไปด้วยนะครับบางครั้งอาจจะเป็นเพลงที่คุณภาพในการบันทึกค่อนข้างที่จะแย่หน่อยเพราะว่าเป็นเพลงที่บันทึกไว้นานแล้วเป็นเพลงที่มีการรวบรวมเรียบเรียงเอาไว้หลายปีดีดักนะครับซึ่งระบบเครื่องเสียงเครื่องใช้ต่างๆในสมัยนั้นก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อหาของบทเพลงเหล่านั้นมีความไพเราะและมีความหมายลึกซึ้งผมจึงได้ตัดสินใจเลือกนำมาเปิดให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับและก็ยังมีการสลับกับบทเพลงต่างๆทั่วๆไปที่เราทั้งหลายคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระคำของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังฟังในวันนี้ มาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อ1ถึงข้อ21นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อ1ถึงข้อ21มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อยู่มาพระดำรัสของพระเจ้ามาถึงอับรามด้วยนิมิตว่า อับรามเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลยเราเป็นโล่ของเจ้า บำเหน็จของเจ้าจะยิ่งใหญ่ อับรามทูลว่าข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะทรงโปรดประทานอะไรแก่ข้าพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย และเอลีเยเซอร์ชาวเมืองดามัสกัสคนนี้จะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์ อับรามทูลอีกว่า พระองค์มิได้ทรงประทานบุตรให้แก่ข้าพระองค์ แล้วคนที่เกิดในบ้านของข้าพระองค์ก็จะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์ ครั้นแล้วพระดำรัสของพระเจ้ามาถึงอับรามว่า คนนี้จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า แต่บุตรชายของเจ้าเองจะเป็นผู้รับมรดกของเจ้า พระองค์จึงพาอับรามออกมากลางแจ้งแล้วตรัสว่า มองดูฟ้า ถ้าเจ้านับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปเถิด แล้วพระองค์ตรัสว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายเช่นนั้น อับรามก็เชื่อพระเจ้า ความเชื่อนั้นพระองค์ทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน แล้วพระองค์ตรัสแก่อับรามว่า เราคือพระเจ้าที่พาเจ้าออกจากเมืองเออของชาวเคนเดียเพื่อจะยกดินแดนนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า อับรามทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ พระองค์จึงตรัสแก่อับรามว่า เอาลูกวัวตัวเมียอายุ3 ปี แพะตัวเมียอายุ3 ปีและแกะตัวผู้อายุ3 ปี นกเขาตัวหนึ่งกับนกพิราบโตตัวหนึ่งมาให้เรา อับรามจึงนำสัตว์เหล่านี้มาถวายและผ่ากลางตัววางข้างละซีกตรงกัน แต่นกนั้นหาได้ผ่าไม่ ครั้นฝูงเหยี่ยวบินลงมาที่เนื้อสัตว์เหล่านั้น อับรามก็ไล่ไปเสีย เมื่อเวลาอาทิตย์ใกล้จะตก อับรามก็นอนหลับสนิท เวลานั้นความกลัวและความมืดอย่างยิ่งก็มาทับถมอับราม พระองค์จึงตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงรู้แน่เถิดว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะเป็นคนต่างด้าวในดินแดนซึ่งมิใช่ที่ของเขา และเขาจะต้องรับใช้ชาวเมืองนั้น ชาวเมืองนั้นจะบีบบังคับเขาถึง400 ปี ส่วนประเทศที่เขารับใช้อยู่นั้น เราจะพิพากษาลงโทษ ต่อมาพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะออกมามีทรัพย์สมบัติมาก ฝ่ายเจ้าจะไปตามปู่ย่าตายายของเจ้าโดยผาสุก เจ้าจะตายเวลาชรามากแล้วเขาจะฝังศพเจ้าไว้ ในชั่วอายุที่สี่พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะกลับมาที่นี่อีก ด้วยว่าความชั่วลามกของคนอาโมไร ยังไม่ครบถ้วน ครั้นดวงอาทิตย์ตกและค่ำมืดก็มีเตาที่ควันพุ่งอยู่และคบเพลิงเลื่อนลอยมาระหว่างกลางซีกสัตว์เหล่านั้น ในวันนั้น พระเจ้าทรงกระทำพันธสัญญาไว้กับอับรามว่า เรามอบดินแดนนี้ให้เชื้อสายของเจ้าแล้ว ตั้งแต่แม่น้ำอียิปต์ไปถึงแม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติส ทั้งแผ่นดินคนเคไน คนเคนัสและคนขัดโมไน กับคนฮิตไท คนเปริสสีคนเรฟาอิม คนอาโมไร คนคานาอันคนเกอร์กาชีและคนเยบุตด้วย คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับในพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อ1ถึงข้อ21นั้นนะครับเป็นเหมือนกับบทสนทนาเหมือนกับเป็นการที่พระเจ้าได้ยืนยันให้อับรามได้เข้าใจในคำถามในความสงสัยของท่านเพราะในข้อที่2นั้นนะครับอับรามได้มีคำถามกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์จะทรงโปรดประทานอะไรแก่ข้าพระองค์ด้วยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย แล้วท่านก็บอกว่าคนดามัสกัสคนนี้จะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์ พระองค์มิได้ทรงประทานบุตรให้แก่ข้าพระองค์ และคนที่เกิดในบ้านของข้าพระองค์ก็จะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์ ผมเชื่อว่านี่เป็นความเข้าใจที่เราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์นะครับก็จะมีความเข้าใจจะมีความคิดแบบนี้ว่าลูกเราก็ไม่มีแล้วเราจะทำงานงกงกงกหาเงินเก็บทรัพย์สมบัติเอาไว้ทำไมเก็บไว้ให้ใครนั้นเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับคนสิ้นหวังเพราะว่าผู้ที่จะมารับช่วงต่อผู้ที่จะมารับความยิ่งใหญ่ทรัพย์สมบัติหรือพงพันธุ์ต่างๆที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับอับรามตอนนั้นเนี่ยจะเป็นใครก็เป็นคนอื่นเป็นคนดามัสกัสหรือเป็นทาสทั้งหลายที่เกิดในบ้านของท่านนั่นเป็นคำถามเชิงน้อยใจเป็นคำปรารภของท่านอับรามที่มีต่อพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าได้ทรงยินดีที่ตอบคำถามอย่างเต็มใจคำถามที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของอับรามเกี่ยวกับเชื้อสายเกี่ยวกับลูกของท่านนะครับ คุณผู้ฟังครับคำถามที่อับรามถามกับพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องพงพันธุ์เรื่องคนที่จะรับมรดกต่อจากท่านนั้นไม่ใช่ถามเพราะความสงสัยแต่ท่านถามเพราะท่านเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของท่านเพราะว่าท่านถามแล้วท่านก็ยังมั่นใจและต้องการอยากจะรู้อยากจะให้มีการยืนยันจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าคำสัญญาที่พระองค์สัญญานั้นมีหลักฐานอะไรเป็นข้อยืนยัน ขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งที่เราเห็นต่อจากนี้ไปนั้นก็คือเป็นภาพที่แปลกนิดหนึ่งเป็นฉากของสัตว์ที่นำมาถวายบูชาแด่พระเจ้านั้นถูกผ่าครึ่งเป็นสองซีกแล้วก็มีเตาไฟที่มีควันพุ่งอยู่และคบเพลิงเคลื่อนผ่านระหว่างซีกของสัตว์ที่ถูกผ่าทั้งสองซีกนั้น นั่นเป็นสัญลักษณ์แห่งพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพระเจ้ากับอับราม ซึ่งต่อมาในสมัยของท่านเยเรมีนะครับได้บันทึกเอาไว้ในพระธรรมเยเรมีบทที่34ข้อ18ถึงข้อ20ซึ่งมีพิธีกรรมที่มีการปฏิบัติกันคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่พระเจ้าได้กระทำพันธสัญญากับอับรามในที่นี้นะครับนั่นก็คือว่า ถ้ามีการทำผิดพันธสัญญาก็จะทำให้ผู้ที่เริ่มต้นพันธสัญญาจะทำให้คนเหล่านั้นเป็นเหมือนกับสัตว์ที่ถูกตัดออกเป็นสองท่อน และจะมีคนเดินผ่านกลางท่อนเหล่านั้นไปซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเหมือนกับพันธสัญญาตอนที่พระเจ้าทำกับอับรามตอนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้ากำลังบอกกับอับรามว่าแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลายาวนานสักเท่าไหร่ก็ตาม พระองค์จะยังคงกระทำตามพันธสัญญาที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ไม่มากไปหรือน้อยไปเพราะพระองค์คือพระเจ้าผู้ให้คำสัญญานั้นและเราทั้งหลายที่รับคำสัญญาจะต้องเชื่อและวางใจในการรักษาพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นถ้าเราทั้งหลายกำลังรอคอยคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในการอธิษฐานในการวิงวอนให้เราทั้งหลายมั่นใจและไว้วางใจในพระองค์ผู้นั้นที่ให้คำสัญญาพระองค์จะรักษาคำสัญญาและพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราถ้าเรารอคอยอดทนในเวลาของพระองค์ครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอพระพรของพระเจ้าจงเป็นของทุกทุกท่านที่รักและใส่ใจในการศึกษาพระคำของพระองค์ตลอดไปจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรือนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้า นเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายฝ่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง